สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับผลฟุตบอลอาเซียนคัพนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับสิงคโปร์พบอินโดนีเซียนะครับสนุกสูสีคู่คี่กันมากนะครับคู่นี้ครับการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครับเอเอฟเอฟซูซูกิคัพนะ2020นะครับประจำวันพุธที่ 22 ธันวาคมนะครับ2564 ซึ่งเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับนัดแรกสิงคโปร์พบอินโดนีเซียนะครับซึ่งคู่นี้เจ้ากันไปนะครับสิงคโปร์เจ้าถิ่นและก็อันดับ 2 ของกลุ่ม A นะครับพบกับอินโดนีเซียอันดับ 1 ของกลุ่ม B นะครับเริ่มไปครึ่งแรกได้ 12 นาทีครับเจ้าถิ่นมีโอกาสได้ลุ้นก่อนนะครับด้วยซองอุยองนะครับที่กึ่งยิงกึ่งผ่านไปหน้าประตูครับนายทวารอินโดครับปัดบอลไปเข้าทางของอิกซานฟาดีนครับซ้ำจอจอหลุดออกหลังไปนะครับน่าเสียดายนะครับจนมานาทีที่ 28 ครับอินโดนีเซียก็ได้ประตูขึ้นนำนะครับ1-0จากอัตนาวีนะครับพาบอลขึ้นมาทางเส้นหลังครับจ่ายบอลยัดเข้าไปกลางให้วิตันซูเลมานครับยิงเล่นทางเข้าไปอย่างสวยงามทีเดียวครับแล้วก็เปิดฉากแรกกันอย่างดุเดือดนะครับคู่นี้สูสีกันมากเลยทีเดียวครับ แต่ว่าจบครึ่งแรกไปนะครับถ้าพี่น้องยังนำอยู่1-0ครับเปิดจากครึ่งหลังมาได้ 5 นาทีครับเจ้าถิ่นเกือบโดนตีเสมอนะครับด้วยอิกซานฟาดี้ครับไปฉกบอลได้จากแนวรับของอินโดครับก่อนยิงเล่นทางนะครับแต่ว่าบอลผ่านหน้าประตูออกหลังไปอย่างน่าเสียดายครับแล้วก็เกมมาถึงนาทีที่ 70 นะครับกองเชียร์เจ้าถิ่นก็ได้เฮสมใจนะครับหลังจากจังหวะที่ฟาริดรามลีนะครับแทงทะลุช่องให้กับอิกซานฟาดี้นะครับหลุดกับดักล้ำหน้าเข้าไปยิงแบบง่ายๆนะครับทำให้สิงคโปร์ตีเสมอเป็น1-1ครับจากนั้นช่วงเวลาที่เหลือแม้ว่าจะเปิดเกมแลกกันอย่างสนุกนะครับแต่ก็ไม่มีทีมใดทำประตูกันได้นะครับทำให้จบเกมเสมอกันไปที่1-1ครับส่วนเกมรอบตัดเชือกนัดที่ 2ครับระหว่างสิงคโปร์พบอินโดนีเซียครับจะฟาดแข่งกันในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับเวลา 19:30 น.ครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับฟุตบอลอาเซียนคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2ครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับขอบคุณมากครับ